และอีกเช่นเคยครับกับ วันว่างๆของพวกเรา ชาวไลโอ เบียร์ทั้งวัน วันนี้เรามานั่งอยู่ feel like เจมส์บอนด์ <laughs> เจมส์บอนด์มีรถปาดเข้ามา <laughs> ครับวันๆไม่มีอะไรมากครับ ก็กินเบียร์ เย็นนี้ ไป ลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวรอดู react คนในโรง <laughs> 5นะครับ ที่เราสั่งมา มีรสเห็ดกับรส มาการีน น่าจะเนย นี่พิซซ่าเห็ด พิซซ่ามะเขือเทศ อิตาเลียนอิตาเลียนครับรสชาติมันแบบ มะเขือเทศเข้มข้นบวกกับแป้งบางๆทานยากที่ผาย จริงเมื่อกี้นะครับ มีคนมาขอลายเซ็น ทีม LEIO ด้วยนะแต่ถ่ายไม่ทันนะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก <laughs> ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปโรงหนังที่ LEIO กำลังจะฉายนะฮะเป็นน่าจะเป็นโรงแรกในโลกนะ <laughs> ใช่แหละ เพราะว่าเวอร์ชันไทยเรายังทำกันอยู่เลย <laughs> ใช่ครับ นี่คือโรงแรกในโลกนะครับ ที่จะฉายหนัง LEIO นะฮะและนี่นะครับคือโรงหนังที่เขาจะฉายเรื่อง LEIO นะครับ ชื่อโรงว่า Cinema Studio นะฮะ นี่โรงหนังฝรั่ง
เลย หรือตอนที่แบบไอ้อะไรนะคะ เลยหลังจากที่มันจบ แล้วก็ให้เครดิตมันอยู่ข้างหลัง หรือว่าอยากจะรอให้เครดิตจบก่อนแล้วค่อยสัมภาษณ์ค่ะ Right away.
The light and let the credit behind.
โคตรแย้ยักษ์ของเรา ว้าว รู้สึกยังไงบ้างครับ
คนเยอะเลยเนาะ
หนังเราเริ่มฉายแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศเป็นภาพบรรยากาศให้ดูแล้วกันเนาะ ไป
Gentlemen, and welcome to the world premiere of a very spectacular monster film from Thailand. To having the director with us, Mr. Chalit Krile Armongon. Let's welcome him.
แล้วก็อยากจะเป็นหนึ่งคนที่สร้างกระแสให้หนังไทยเปลี่ยนแปลงจากหนังผีหนังตลกอะไรอย่างเงี้ยครับมาทำหนังแนวอื่นกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจแทนทีมงาน หลาย ๆ ส่วนที่ทำหนังเรื่องนี้ครับ ก็ เป็นตัวแทนแล้วก็เดี๋ยวจะ เอา feedback ต่างๆเนี่ยเอาไป บอกเล่ากับทีมให้ฟัง
Thank you for your attention, for being here.
ตื่นเต้นสุดๆเลยครับคุณผู้ชม เนี่ยผมได้อยู่ได้อยู่แบบ Thank you ขำทั้งโรง
เขาอยากถ่ายรูปด้วยค่ะ
ครับ
I just have a question because I was in the front.
Yes.
Behind.
Okay.
And he didn't see me when I wanted to ask a question for the movie.
Oh, okay.
Very easy, very simple. How many lizards did they use for the movie?
Lizard.
Lizard, yes. How many did you use for this?
Four or five.
4 or 5.
Only?
ที่เหลือคือ CG full CG.
Except that is CG.
Okay, no problem. So may I take the picture?
If you take the photos now, yeah.
Yes. เอาละครับหลังจากดู LEIO นะฮะ <laughs> เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน โอ้เอาจริงจริงๆรู้สึกโล่งนะ ที่ฝรั่งยัง get มุกอะ <laughs> ขำขำกันทั้ง
ฮาฮาใน
ใช่
จุดที่ให้ฮาแต่แล้วก็ฮาตรงจุดที่
ไม่ฮาด้วย
อันนี้ผลไปได้
เอาผมเข้าใจแล้วว่าเขานี่ยังไง
ใช่
แต่เขาตบมือให้เราฉากคอขาดด้วยโล่งใจแบบโล่งใจเลย แล้วก็แบบว่า
อ่า
เออ happy happy รู้หายเหนื่อย
เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเสียงตบมือระหว่างทางนี่
โอ้โห
จะจ่อยเหมือนกันนะอันนี้แบบเออไม่มี
จ่อยจ่อย
reaction ตลอดนะ
ลุ้นลุ้นเยี่ยวเนี่ยพี่ผมใช้ได้เลยครับวันนี้ happy มากๆครับ แล้วก็ครับผมฝากด้วยครับ LEIO โคตรแย้ยักษ์ครับ อย่าลืมไปดูกันนะครับอันนั้นฝรั่งไม่เข้าใจใบกระท่อมนี่ อันนี้เห็นได้ชัดเลย <laughs> ใบอะไรวะ
มันคืออะไรแจกอะไรกัน กัญชา
ได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปหาร้านดื่มกันก่อน ว่ากัน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เช้าที่สดใสวันนี้นะครับ เรากำลังจะเดินทางไปเมืองเบิร์นนะฮะโดยรถไฟนะครับเราขึ้นรถไฟที่สวิตครั้งแรกของทริปนี้เลยนะครับก็เราไปดูกันว่าเป็นยังไงกี้นะครับเราขึ้นรถไฟฟรีมานะครับรถไฟวิ่งระหว่างแบบว่าตัวเมืองนอชเต้นะครับ มาถึงสถานีรถไฟ ถ้าเดินมันจะไกลมาก อันนี้ก็มีรถให้ฟรี ซึ่งแจ๋วมากนะเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน พยายามเปลี่ยนแบตให้ทันแล้วมันไม่ทันทีไปดูกันต่อ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ 45 ฟรังก์นะครับ ประมาณเกือบ 2,000 นะฮะตั๋วรถไฟ ครับเดี๋ยวเราจะลงสถานีสุดท้ายนะครับ ที่เมืองเบิร์นนะไปขึ้นรถไฟกันเลยฟ้าชีวิตนี้ไม่เคยเจอท่านทูตเหมือนกัน
ซึ่งเขาบอกว่า BLS เนี่ยเป็นน่าจะเป็น
แล้วก็มีโต๊ะเหมือนไทยที่มี BTS กับ
MRT ไม่ใช่
น้องแย้มานั่งรถไฟนะครับ เสียค่าตั๋วปะเนี่ย เฮ้ย เสียค่าตั๋วปะเนี่ย ไม่เลยครับ หนีในกระเป๋ามาครับ เอาตังค์ไปทำหนังหมดแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อเสื้อกันหนาวมา ใช้ถุงแทน
ปกติอยู่ในร้อนๆไง
ใช่
มาเมืองหนาวก็หนาว
ด้วยความรวดเร็วครับคุณผู้ชม ตั๋วครบกันนะครับ จบครบครับ เรามาถึงเมืองเบิร์นแล้วนะฮะ เย้ ก็บ้านเรือนก็คล้ายๆกับที่นาชเต้เลยน่าจะแตว